ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถ Enduro หรือว่า Adventure Sport รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบแปด ซึ่งขณะนี้มีกระแสข่าวเกิดขึ้นอย่างมากมายในต่างประเทศ ว่า Honda กำลังเตรียมแผนพัฒนา ซี อาร์ เอฟ Africa Twin ขนาด หกร้อยถึงแปดร้อย ซีซี บางกระแสก็บอกว่าจะเป็นรุ่นสูบเดียว หกร้อยห้าสิบ ซีซี เช่นที่เคยทำมาในอดีตรุ่น เอ็น เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ Dominator ล่าสุดในงาน อี ซี เอ็ม เอ Show สองพันสิบเจ็ด ปลายปีที่ผ่านมา Honda ได้มีการเปิดตัวรุ่น ซี อาร์ เอฟ หนึ่งพัน แอล Africa Twin Adventure Sport ของปี สองพันสิบแปด มีการปรับเปลี่ยนแฟริงใหม่ ฉลอง สามสิบ ปีของ Africa Twin ถังน้ำมันมีขนาดใหญ่ขึ้น รุ่น Big Tank นี้นะครับสามารถวิ่งได้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตร กับความจุ ยี่สิบสี่จุดสอง ลิตร คันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire สาม โหมดขับขี่ ชุดเรือนไมล์ใหม่แบบ Full Digital New Multifunction มี Heat Grip ระบบอุ่นปลอกแฮนด์ให้ร้อน และก็มีชิวหน้าที่มีขนาดกว้างใหญ่ขึ้น เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง หนึ่งพัน ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที พร้อมด้วยระบบ ดี ซี ที หรือว่า Dual Clutch Transmission เป็นตัวเลือกขับขี่ กระแสข่าวที่เกิดขึ้นในขณะนี้ที่ต่างประเทศนั้นก็มีการพูดถึงเรื่องของ ซี อาร์ เอฟ แปดร้อย แอล Africa Twin เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง แปดร้อย ซีซี ออกมาแข่งขันกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส หรือแม้แต่ Triumph Tiger แปดร้อย เอ็กซ์ ซี รวมถึง Yamaha Tenere เจ็ดร้อย ซีซี รุ่นใหม่ที่มันจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ และข่าวบางกระแสก็บอกว่าจะเปิดตัวรุ่น Dominator หกห้าศูนย์ เครื่องยนต์สูบเดียว หกร้อยห้าสิบ ซีซี ย้อนยุคกลับไปในอดีตเมื่อกว่า สามสิบ ปีที่แล้ว ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าแนวโน้มเป็นไปได้ในขณะนี้มีอยู่ สอง ทางก็คือประมาณว่า ซี อาร์ เอฟ ห้าร้อย Rally จะมาต่อยอดรุ่น ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ Rally ที่ชมอยู่ในขณะนี้ หรืออาจจะเป็น ซี อาร์ เอฟ ห้าร้อย แอล Africa Twin ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรุ่น Rally หรือว่ารุ่น Africa Twin นั้น จะใช้เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง ห้าร้อย ซีซี ของตระกูล ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซึ่งอาจจะพลิกความคาดหมายของสื่อมวลชนทั่วโลกก็เป็นได้ เนื่องจากว่า Honda นั้นมีเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงในเมืองไทย เป็นฐานการผลิตส่งออกยังต่างประเทศอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสูบเดียว หกร้อยห้าสิบ ซีซี นั้นตัดทิ้งไปได้เลย ส่วน สอง สูบเรียง แปดร้อย ซีซี นั้นต้องทำขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับถ้า Honda ต้องการความประหยัดในการลงทุน เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ยังสามารถนำมาต่อยอดได้นะครับกับการผลิตในเมืองไทย ส่งออกไปยังทั่วโลก เราจะได้ใช้ ซี อาร์ เอฟ ห้าร้อย Africa Twin หรือ ซี อาร์ เอฟ ห้าร้อย Rally มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไป และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ